ไม่อยากให้บ้านเป็นแบบนี้ รู้ไว้ก่อนบ้านพังและสุขภาพจะพัง บ้านทุกบ้านนะครับผมที่ถูกสร้างขึ้นมารวมไปถึงทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่นะครับผมผนังเป็นส่วนหนึ่งเลยแหละที่จะช่วยในเรื่องของตัวการป้องกันทั้งแดดและฝน รวมถึงทำให้บ้านเรานะครับความเป็นส่วนตัวต่างๆ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมใช้ไปนานๆนะครับสีที่ไม่ได้คุณภาพนะครับผมผนังของเราก็อาจจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาแน่นอนนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับความรู้และก็วิธีป้องกันให้กับทุกๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแบบนี้ โอ้โห สุขภาพผมจะพังก่อนแล้วอย่างเงี้ยอ่ะมาฟังกัน การมีพื้นผิวที่เสื่อมสภาพนะครับผมก็เป็นที่มาของฝุ่นนะครับผมรวมไปถึงพวกเชื้อราแบคทีเรียและตะไคร่น้ำนะครับสาเหตุพวกนี้นะครับผมมันไม่ได้มีผลกระทบแค่ตัวบ้านของเรา มันมีผลกระทบต่อตัวเจ้าของบ้านนะครับตัวลูกหลานของเรานะครับผมที่อยู่อาศัยในบ้าน อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของตัวโรคต่างๆ ที่จะตามมา อย่างเช่น พวกทางเดินหายใจโรคหลอดเลือดนะครับผมโรคมะเร็งปอดที่จะทำให้สุขภาพของพวกเรานะครับผมย่ำแย่เสียสุขภาพตามบ้านไปอีก แบบนี้รีบไปตรวจเช็คกันนะครับผมถ้าเราเอามือลูบเนี่ยแล้วมีในส่วนของตัวเนี่ยฮะสีขาวๆจุดขาวๆต่างๆนะครับติดมือเรานะครับผมรีบนะครับผมที่จะรีเพนต์ในการตรวจสอบในการจัดการผิวสีผิวผนังนะครับผมบ้านเราถ้างั้นมันจะเป็นแบบนี้นะถ้าเราไม่รีบสาเหตุที่จะทำให้ผนังลอกล่อนนะครับผมก็มีหลากหลายสาเหตุนะครับผมพามาดูในส่วนตรงบริเวณตรงนี้ ซึ่งเป็นบริเวณที่โดนแดดโดนฝนนะฮะก็คือบริเวณนอกบ้านนั่นเองนะจะสังเกตว่ามีในส่วนตัวสีหลุดล่อนออกมานะครับผมพวกนี้นะเกิดจากความชื้นในผนังนะครับผมที่น้ำอาจจะเข้าไปตามรอยแตกร้าวต่างๆนะครับผมทำให้ผนังมีความชื้นทำให้สีนะลอกล่อนออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ในผนังบ้านของเรานะครับผมมันเสื่อมแล้วก็สีหลุดล่อนออกมา อีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมอาจจะเกิดจากระหว่างการก่อสร้างนะครับผมในส่วนของการตอนที่เราทาสีรองพื้นหรือสีจริงต่างๆ เราไม่ได้ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับผมอาจจะมีฝุ่นมีคราบปูนคราบอะไรต่างๆนะครับผมเป็นตัวกั้นระหว่างตัวสีกับตัวผนังนะครับผมการยึดตัวของสีอาจจะทำได้ไม่ดีนะครับผมนานๆไปมันอาจจะทำให้เกิดการลอกล่อนออกมาได้นะครับผมเหมือนบ้านตรงนี้นะครับผมที่มีการลอกล่อนออกมานี่ฮะและปัญหาตัวต่อมาก็อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวความเป็นกรดด่างนะครับผมของผนังและสีคือพวกนี้ถ้ามันไม่เข้ากันนะมันจะทำให้เกิดการที่ว่าเราทาสีไปแล้ว อาจจะทำให้สีหลุดร่อนง่าย และอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมเห็นบ่อยๆ มาก โดยเฉพาะบ้านนะครับผมที่ทำมานานแล้วนะครับผมสร้างอยู่ต่างจังหวัดก็คือคุณภาพของสีนั่นเอง บางครั้งนะครับผู้รับเหมาหรือช่างเจ้าของก็ดีเนี่ยนะครับผมอาจจะเลือกวัสดุที่มีอยู่ตามแถวๆบ้าน สีแถวๆบ้านเขาก็จะเลือกในเรื่องของตัวราคาประหยัดนะเพื่อให้ชาวบ้านได้ สามารถซื้อไปใช้งานได้นะครับผมแต่คุณภาพก็จะเสื่อมจะต่ำลงตามนะครับผมก็อีกหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้ผนังของเรานะครับผมอยู่ได้ไม่นานแป๊บเดียวก็เสื่อมสภาพนะครับหลุดล่อนออกมานะครับผมเหมือนบ้านหลังนี้ข้างหลังผม สำหรับใครที่ไม่อยากเกิดปัญหาอย่างที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นนะครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่หน้างานของผมเอง ซึ่งหน้างานที่นี่นะครับผมสีที่ผมเลือกใช้เป็นสีคุณภาพอย่าง Super Shield ครับผมที่มีในส่วนของตัว Trip Technology แล้วก็ Special Acrylic Technology นะครับผมทำให้ฟิล์มสีของเขาเนี่ยแน่นขึ้นนะครับเรียบเนียนและที่สำคัญเลยมันสามารถทำความสะอาดด้วยตนเอง จึงช่วยปกป้องในเรื่องของตัวผนังที่เสื่อมสภาพ และลดโอกาสในการเกิดพวกเชื้อราแบคทีเรียนะครับผมพวกฝุ่น และก็พวกตะไคร่น้ำต่างๆ ได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากให้เกิดปัญหาพวกนี้นะครับผมแนะนำเลยของสีของ Super Shield นะครับผมที่เลือกใช้แล้วไม่ผิดหวังปกป้องนะครับผม 15 ปีเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถเลือกสีได้หลากหลายสีผสมสีได้เหมือนกันนะครับผมก็ลองดูนะครับบ้านคุณจะได้อยู่ยาวๆ ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบครับ